สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับดร.วัลลภนะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารและวันพุธนะคะ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง I-News Channel ค่ะ ฟลุกสาวิตรีสารโรวาทดำเนินรายการค่ะ และกูรูประจำรายการของเรานะคะ อาจารย์ดร.วัลลภ ปิยมโนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่อีกรอบค่ะ
สวัสดีครับปลูกโอ้โห
มาเช้าอะไรคะ
กลมกลืนสีกับ
กลมกลืนใช่ไหมคะ
ฉากเบื้องหลัง
เห็นอาจารย์บอกว่าสีเหลือง
เป็นองค์รวมเลย
สีเหลืองเป็นสีที่ทำให้สุขภาพดี มีชีวิตชีวา
เปล่า
สีแดง สีแดง สีเหลือง สีส้ม
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวอ๋อ งั้นไม่เป็นไร เราขึ้นข้างล่างเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะ เรื่องที่จะคุยกันนั่นคือ สุขภาพชีวิตแบบองค์รวมค่ะ เดี๋ยวองค์รวมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องถามอาจารย์อีกทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ หลายๆ คนเริ่มจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่ามีข่าวร้ายเข้ามาเยอะมาก
อ่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของโลกจะแตก คนนู้นทำนาย คนนี้ทำนาย แล้วก็โลกก็ไม่ได้แตก หรือว่าปี สองพันสิบสอง ก็ยังคงดำเนินต่อไป ทีนี้สิ่งที่เครียดตามต่อมาคือบางคนแบบโลกจะแตกละทิ้งละการงาน หรือไม่บางคนก็สภาวะทางจิตไม่ดี
มันก็ช่วยเรา มีสติมากขึ้นไงปลุก
ค่ะ แต่บางคนสติแตกนะคะอาจารย์
ก็เนี่ยถ้าเรารู้จัก ไอ้สิ่งเลวร้าย นะฮะมันก็มีสิ่งดีอยู่นะก็กลายเป็นสติ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็กลายเป็นสติแตก ก็คือถ้าโลกจะแตก เนี่ยสงสาร พ่อปาบู ถูกฟ้องแล้ว
พ่อของพ่อของน้องปลาบู ก็คือน้องปลาบูย้อนความกลับไป
ถูกฟ้องแล้ว
น้องปลาบูเนี่ยคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งถ้ามีชีวิตอยู่ณปัจจุบันก็อายุประมาณสักสี่สิบกว่า
อืม
ตายไปแล้วประมาณสามสิบเจ็ดปีนะคะ
นานมากเลย
ก็เด็กชายปลาบูเนี่ยได้ทำนายเอาไว้ว่าในปี สองพันสิบสอง หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะ จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นคือเขื่อนภูมิพลแตกอยู่ที่จังหวัดตากนะคะทำให้ ทางจังหวัดตากเองก็เดือดร้อนเหมือนกันที่เรื่องของรายได้ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว
การท่องเที่ยว
นะคะ การท่องเที่ยวก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะ เรื่องของจังหวัดตากแล้วคนที่อยู่ที่นั่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม
แต่ตอนนี้เหตุการณ์มันยังไม่ได้เกิดขึ้น คนที่เดือดร้อนนั่นก็คือพ่อของน้องปลาบู่ที่นำคำทำนายของน้องปลาบู่เนี่ยนะคะ ที่น้องปลาบู่ทำนายเอาไว้เมื่อวันอายุหกขวบนำมาพูดถึงเมื่อก่อนจะปีใหม่ ตอนนี้ก็มีหนังสือพิมพ์ลงเอาไว้ว่าเอ่อหลายๆคนเนี่ย
อืม
แล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ยฟ้องฟ้องร้อง
ฟ้องไปแล้ว
เรียกเรียกค่าเสียหายพ่อ
โดนโดนจำคุกแล้ว
ปลาบู่ อืม
เพียงแต่ลงอาญา คือจริงแล้วไม่ใช่ยังไม่คือไม่ได้เกิดขึ้นนะคือไม่ได้เกิดขึ้น เขาทำในวันที่สามสิบเอ็ดไงพวกเพราะนั้นยังก็คือไม่ได้เกิดขึ้นก็ถูกฟ้องไง ถ้ายังแปลว่ายังทำนายถึงต้นปีหน้าซึ่งน่าจะมีเป็นความจริง
นี่ไงถึงบอก
แล้วถูกเปล่า
ถึงต้องใช้คำว่ายังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวต้องมาตาเขา
เปล่าที่เขาทำนายคือแบบว่ามันมันเกิดไปแล้วไม่ได้เกิด
อืม
นะครับ จริงๆแล้ว ในด้านของ ของสื่อเนี่ยก็น่าจะมีส่วนร่วมผิดชอบ นะฮะเพราะจริงแล้วพ่อ เด็กชายปาบูเนี่ยหรือปลาบูเนี่ย เขาก็ไปอยู่ใน อยู่ในส่วนตัวเนี่ยก็มีคน Facebook ให้เขา แล้วสื่อก็ไปขยายความหมดเลย แล้วก็เลยกลายเป็นพ่อของปาบูเนี่ย
เนี่ย
รับผิดชอบคนเดียวเข้าคุกคนเดียว
สังคมออนไลน์มันรวดเร็วมาก
รวดเร็วมาก
อย่างที่เมื่อสองวันก่อนก็มีข้อข้อมูลนะคะหรือว่าวันนี้ที่โด่งดังมากๆก็คือกรณีของเอ่อความรักที่ความตายไม่อาจจะพรากไปได้
แต่กับศพ
นั่นคือในกรณีของคุณเดฟและคุณแอนที่คุณเดฟนะคะแต่งงานกับศพของคุณแอนที่เป็นแฟนสาวเนี่ยนะคะแต่งงานกันคนหนึ่งมีชีวิตอีกคนหนึ่งไม่มีชีวิตก็จริงๆแล้วเรื่องราวมันอยู่แค่ในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กคือคุณเดฟนี่ก็ลงเอาไว้ให้เพื่อนๆของตัวเองได้รับรู้เสร็จแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยก็นำข่าวมากระจายมีคนโพสต์ข้อความเนี้ย
อืมของตัวเขา อ่า เป็นแสนเลย
ข้อความที่คุณเดฟ นำมาลงเอาไว้เนี่ยวันแรกประมาณ ห้าหมื่น คน แต่ณวันนี้คงจะเป็นแสนแล้ว
อ่า เป็นแสนกว่า
ล่าสุดฟุกก็เข้าไปติดตามเรื่องราวของคุณเดฟเหมือนกันคุณเดฟก็ได้การตอบรับเป็นเพื่อนก็ add แล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยคุณเดฟได้ลงข้อความเอาไว้ว่าเหมือน ตอนนี้เนี่ยสื่อ หมายถึงสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เป็นทีวีเป็นหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่กำลังคุกคามชีวิตส่วนตัวของเขา
อืมลงเขาหน้าเลย
เขาไม่ได้ต้องการที่จะดังเขาแค่อยากเป็นในสิ่งที่เขาเป็น แล้ววันนี้เขาไม่ได้อยากเป็นเครื่องมือของสื่อประเภทใดๆเลยเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
อืม
ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกย้อนกลับไปคำเดิมนั่นคือสื่อควรจะร่วมรับผิดชอบ
พอต้องต้องรู้ว่า คือคือสื่อตอนนี้ มันมากไงปุ๊กแล้วก็ต้องการจะมีเรตติ้ง เรตติ้งก็คือเกี่ยวอะไรคือผลประโยชน์นั่นคือจะได้ค่าโฆษณาแพง
ค่ะ
เมื่อ I-News Channel เนี่ยเรตติ้งสูง
อืม <laughs> ไม่เถียงหรอกขอก่อน
เพราะนี่ เพราะนี่รายการของเราเนี่ยไม่เรตติ้งเลยไม่มีนะ
เออค่ะ
เพราะนั้นในในโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวนี้ มันทำให้คนเราเนี่ย มันพูดกันน้อยลง มากๆเลยนะ คือเขา ฝรั่งก็มีคำว่า เอ่อ soundless message คืออนาคตเนี่ยประมาณยี่สิบปีเนี่ย การสื่อสารจะแทบไม่มีใช้การพูดคุยเลย ใช้พิมพ์อย่างเดียวแล้วก็รับนะฮะ ทุกวันนี้ไอ้เมื่อก่อนอย่างน้อยที่ทำงานจะใช้ลูกน้องหรือโทรยังโทรสายไหน ยังพูดคุยตอนนี้ไม่มีกดปั๊บพิมพ์ให้เข้ามาไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ แล้วก็ตอบกันเนี่ยแบบแหมแอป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 ไลน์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 อย่างเงี้ยหรือ
อืม
บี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 อะไรเงี้ยนะฮะ กลายเป็นว่าเราตอนนี้ พูดกันน้อยลงแต่ สื่อสารกันมากขึ้น เนี่ยมันก็แปลก
ก็ดีไหมคะพูดน้อยลงแล้วสื่อสารมากขึ้น
ก็นี่ไงก็คือพิมพ์กันเนี่ยสื่อสารกันทางของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
มันมัน
แต่ไม่ได้พูดกัน
มันมีข้อดีไหมคะอาจารย์หรือมีข้อเสียมากกว่าข้อดี
อ๋อข้อเสียแน่ คือคนเราไม่ได้เมาส์ก็คือเสียแล้วไง รายการในเมาส์มันมันก็ไม่มีแล้วก็คือพิมพ์มันมัน
ก็พิมพ์หนูก็พิมพ์หนูก็พิมพ์แล้วให้ขึ้นหน้าจออ่านเอาเอง
โดยเพราะไอ้เรื่องของ ของเมื่อ เมื่อคนเป็นโรคจิตหมกมุ่นอยู่แต่ไอ้ไอ้เครื่องโทรศัพท์ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือ
โทรศัพท์คอมพิวเตอร์
ไอ ไอโฟน ไอแพด หรือ บี บี เนี่ยมันอยู่ในนั้นหมดเลยทุกวัน
ใช่ แบตหมดก็ต้องเอามาชงเอามาชาร์จตลอดเวลา อยากจะเห็นตรงนั้นเหลือเกิน
พูดถึงใคร
คือมันกลายเป็นปัจจัยที่ สี่จุดหนึ่ง ก็ได้ ไม่ใช่ห้าแล้วมันเป็นแบบรองลงมาจากปัจจัยสี่เลย
คือตอนนี้ถ้าโทรศัพท์มือถือเสียนี่ ใจหายเลย
วุ่นวาย ก็อย่างเช่นเครือข่าย
ครับ
ล่ม ก็ทำให้มีความสูญเสียแล้วก็เสียหายกันเยอะมาก
เนี่ยที่ดีแท็กเนี่ย ครับ
มันเป็นเหมือนปัจจัยที่สำคัญ
ที่จริงเอ เอส ก็ ล่มนะฮะแต่ไม่นาน มันก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าคือโลกขณะนี้กำลังแปรปรวนมาก ถ้า พูดไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าฟลุกติดตามเนี่ย มีคนไทยที่ทำอยู่อยู่ที่นาซา
ค่ะ
ชื่อก้องภพหรือไงดร.ก้องภพนะ เขาก็มาเมืองไทยเมื่อไม่นานเนี่ย แล้วก็เอาเปิดเผยเลยว่า ตอนนี้จริงแล้วไอ้ปัญหาไม่ใช่จากเรือนกระจกเรือนกระจกนี่มันหรือว่าไอ้ที่เราทำให้โลกร้อนเนี่ย มันจริงแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมเป็นตัวกระตุ้นนั่นเอง แต่ก็ศึกศึกษาลึกเข้าไปคือจักรวาลเนี่ยเรียกว่ากาแล็กซี่เนี่ย มันมีตั้งหลายล้านปีแล้วจะมาโอ้โห มันเข้ามาเต็มหมดเลยนะแล้วจักรวาลเนี่ยมันยิ่งมันมันถ้าเราเข้าใจจักรวาลเนี่ยโลกเรานิดเดียวนั่นเอง เพราะนั้นเมื่อตัวเราสำคัญอย่าสำคัญผิดว่าโอ้โหเราคือชีวิตทั้งหมดนะยิ่งใหญ่เราตัวนิดเดียวของโลกของสังคม นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้พระอาทิตย์ก็เข้ามาแล้วจักรวาลก็เข้ามาเนี่ยไอ้รังสีที่ว่าภาษาวิทยาศาสตร์ว่าคอสมิก
อืม
มันมาปะทะกันอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆคำทำนายของนาซาเองเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ แต่เขาจะไม่ค่อยกล้าเปิดเผยนะผมเปิดเผยให้ฟัง ว่าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยจะเริ่มปะทะกันแล้ว
มี จะโดนฟ้องไหมคะอาจารย์
ก็ไปฟ้องนาซาไง
อาจารย์ยืนยันแล้วนะมาจากนาซา
นะนาซาของอเมริกาเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ดร.ก้องภพออกมาพูดแล้ว นะครับ
ที่ยี่สิบหกพฤศจิกาเหรอคะ
พฤศจิกา
ที่ผ่านมาหรือว่าปีนี้
ปีนี้ ปีนี้
ปีนี้
มันจะปะทะ เพราะนั้นเขาจะบอกว่าก่อนวันที่ยี่สิบหกนั้นเราสังเกตว่าจะเป็นจริงไหมคือ เดี๋ยวอยู่ๆเนี่ย ตอนปีใหม่พวกเชื่อไหมผมไปหลายจังหวัดนะ เตรียมเสื้อหนาวไปเต็มเลยอย่างไปโคราชไปเพชรบูรณ์ไปเอาไปถึงเชียงใหม่
ไม่หนาว
ร้อนตับแตกเลย
แต่ตอนนี้อากาศเย็นสองวันแล้ว
หนาวอีกแล้วใช่ไหมก็คือ ไอ้คำว่า ภัยธรรมชาติหรือไอ้ไอ้ไอ้โลกแปรปรวนเนี่ยนะฮะ มันเกิดจากไอ้ มองให้ชัดเลยเดี๋ยวร้อนหน้าร้อนเนี่ยอยู่หนาวหรือฝนตกเนี่ยกรุงเทพมันไม่ไม่น่าฝนตก
มันปีใหม่เนาะอาจารย์ฝนตก
สมมติหน้า สมมติหน้าฝนเนี่ย
ค่ะ
อยู่จะเป็น จะเป็นหนาว
ค่ะ
หรือตอนเช้านี่เย็นๆตอนเที่ยงร้อนจัดหรือคืนร้อนจัดอย่างเงี้ยหรือคือหนาวจัดอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ พูดง่ายๆคืออากาศแปรปรวน
นะก็เกิดจากที่เขาบอกไม่ใช่จากเรือนกระจกหรอกมันเกิดจากไอ้จักรวาลเนี่ยมันหลายล้านปีผมไม่ไม่ไม่รู้กี่ล้านปีเขาเรียกเป็นแสง
ค่ะ ค่ะ มันก็ส่งผลกับรังสีคอสมิกที่อาจารย์บอก
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พอยี่สิบหกพฤศจิกาขึ้นไปมันจะแรงสุดเลยแต่ตอนนี้กำลังแปรปรวนผลแล้วก็จะกระทบทั้งไปถึงเดือนที่เรียกว่า
ค่ะ
ใกล้เคียงกับว่าวันโลก แตกหรือวันโลกสิ้นเนี่ยหรือวันโลกเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดธันวาใช่ไหมยี่สิบเลย
ก็จะไปถึงสองห้าห้าสามอ่ะสองห้าหนึ่งสาม
ค่ะ
อ่ะสองห้าห้าหกหรือสองศูนย์หนึ่งสาม
สองศูนย์หนึ่งสามค่ะ
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นวันที่เป็นปีที่ ยับเยินสุดของโลก
อืม
ที่เขาเปรียบเทียบเหมือนกับตอนไดโนเสาร์เนี่ยจะสูญพันธุ์เนี่ย
อ๋อที่เขาเปรียบเทียบขึ้นมาได้ว่าไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ได้อย่างไร
อ่ะตอนนั้นนะฮะเกิดจากไอ้
เป็นเพราะอะไรเพราะว่ามีแรงอัดของรังสีทั้งหลายแหละ
ไอ้จาก ไอ้ตรงนี้แหละครับ ครับคอสมิกเนี่ยเนี่ย
คือแล้วเขาก็มีการทดลองขึ้นมาแบบเหมือนใส่ต้นไม้ใส่สิ่งมีชีวิตเข้าไปในกล่องทดลอง
ครับ
แล้วก็ให้เกิดอุณหภูมิเท่านั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม
ต้นไม้ทั้งหมด
ความร้อนฮะ
ต้นไม้ทั้งหมด แค่แค่อัดความร้อนเข้าไป ต้นไม้ทั้งหมดไหม้ภายในไม่ถึงสิบวินาที
อ่าฮะ
ไหม้หมดเลย
อ่าฮะ
ก็เปรียบเสมือนกับเป็นภูมิอากาศที่เกิดขึ้นณเวลานั้น
อ่าฮะหรืออาจจะถูกโค่นโดยพายุ
พายุ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปที่โคราชเนี่ยที่ผมต้องนับถือคุณสุวัฒน์เนี่ยเขาทำตรงนี้ ที่ไม่รู้พวกเคยไปว่าที่ว่า ต้นไม้กลายเป็นหิน ก็เกิดจากตรงนี้เขาลงไปฉายให้ดูศึกษาคือต้นไม้มันลงไปถึงทะเลหรือลงไปที่แม่น้ำ ลึกไปถึงโอ้โหเกือบเกือบไม่รู้กี่สิบเมตรเนี่ยมันก็เราสร้างตึกกันอย่างน้อยต้องยี่สิบเอ็ดเมตรอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นพอลงไปนั้นแล้วมันก็มีไอ้พลาสติกอะไรเงี้ยเยอะแยะแล้วก็มีพวกดินดินขึ้นมาสามชั้นแล้วก็มันขังนานแล้วอยู่ไอ้ไอ้น้ำนี่ก็ลดลงไอ้ทะเลลดลงมันก็ขึ้นมา โผล่มามันก็เป็นหินได้
อืม
เคยได้ยินมาที่อยู่ในเมืองไทยนะ
ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะอาจารย์
ที่โคราชเนี่ยที่ต้นไม้ก็เป็นก็เป็นหิน แล้วไปจับดูมันหินจริงๆเลยฮะ
ไปปลูกต้นไม้ในทะเลหรือในน้ำแบบนี้เหรอคะ
มันคือคือตอนที่เจอไอ้วิกฤตการณ์ของโลกเนี่ยมันไอ้พวกต้นไม้จะถูกพัด ล้มอยู่ลงใต้ทะเลไง
อ๋อ ค่ะแล้วต้นไม้เหล่านี้ก็ถูกทับถม
มันหลายชั้น ครับ
โดยธาตุและธาตุต่างๆจนกลายไปเป็นหิน
หลายชั้นต่างฮะ ครับแล้วพอน้ำมันลดมันก็โผล่ขึ้นมาขุดออกมาเจอ
ให้เห็นว่าเป็นหิน
ฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไดโนเสาร์ก็ขุดเจอที่ที่โคราชเนี่ยโคราชจะมีอะไรน่า น่าสนใจเยอะนะวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรา
ค่ะ
ไม่เคยสนใจประวัติศาสตร์ยิ่งเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้ไม่สนใจประวัติศาสตร์เลยเพราะนั้นเราจะไม่รู้อนาคต ชีวิตเราเลยตราบใดที่ไม่สนใจเรื่องอดีต
อืม
นะครับ
ค่ะที่
และทุกวันนี้ก็คือนะ
ที่เราเกริ่นเกริ่นมาทั้งหมด มันเกี่ยวกับสุขภาพไหมคะอาจารย์
เรื่องเรียนสุขภาพเนี่ย
อืม
เพราะนั้นก็มีคนถามผมว่า ถ้ารู้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างดร.ก้องภพก็ตอบไม่ได้ ว่าถ้าโลกเป็นอย่างนี้แปรปรวนอย่างนี้ ร้อนจัดขนาดนี้หนาวจัดขนาดนี้หรือ จะเกิดสึนามิจะเกิดน้ำท่วมเขาทำนายขนาดน่าเกลียดมากนะอย่าไปเปิดเผยนะซึ่งใกล้ๆมิถุนา หรือกรกฎาเนี่ยเขาคงเปิดเผยเขาคงจะ ลืมมามาก ว่าจะเกิดไอ้เรื่องของ ไอ้ทะเลเนี่ยน้ำเนี่ยที่ไหนในโลกนี้โดยเฉพาะในกรุงในเมืองไทยแล้วกัน อยู่ที่ไหนก็ได้จะต้องอยู่เกินสูงเจ็ดเมตรเพราะน้ำจะต้องขึ้นมาเจ็ดเมตร
อืม
ขณะนี้เราแผ่นดินเราเหนือน้ำทะเลแค่ประมาณเมตรกว่า
ค่ะ
แล้วก็คือรวมขึ้นมาคือประมาณแปดเมตร
อือฮึ
เพราะนั้นเขาทำในฟิลิปปินส์ทั้งหมดหมดไปเลยจากแผนที่โลก เพราะอยู่ตรงเกาะมากนะแล้วเมืองไทยเขาก็ทำใน มีแผนที่แต่ผมมีหมดนะ
กรุงเทพก็จะหายไป
ค่อนประเทศกรุงเทพหมดเกลี้ยงทางใต้หมดเกลี้ยงเพราะนั้นใครที่อยู่ภูเก็ต
ค่ะ ก็จะเหลือพวกแถบอีสาน
ขายซะ ไปถึงขึ้นไปที่เหนืออยู่ก็คือสระบุรีโคราช
ค่ะ
นะที่ไม่ใกล้ทะเลอ่ะ นะแล้ว ถึงแม้จะไม่ใกล้ทะเลจะต้องอยู่สูงเกินกว่าเหนือน้ำทะเลเจ็ดเมตร
ค่ะ
เพราะน้ำจะขึ้นมาประมาณเจ็ดเมตร
อืม
เพราะนั้นผมต้องสร้างประมาณเอ่อยี่สิบชั้น
ตรงสุขุมวิท
กรุงเทพ
แต่อยู่มีอยู่บ้านเดียวนะบ้านอื่นสร้างไม่ไหว บ้านอื่นตรงนั้นไปหมด
ก็ตอนนี้เขาขายเขาเขาตื่นตระหนกมีสองบ้านกันหมดแล้ว
ก็จะเป็นเหมือน
ส่วนใหญ่ไปซื้อที่โคราชกันไปซื้อที่เพชรบูรณ์กันหรือกระทั่งซื้อที่เอ่อทางเหนือกันเนี่ย
ทีนี้เริ่มเหมือนหนังที่ดูตอนเด็กๆแล้วค่ะอาจารย์ Water World
อืมอืม
ที่แผ่นดินหรือว่าแบบ
ไม่มีแล้ว
ดินมีค่ามากๆ
ครับ
อืม
ก็เราไม่เข้าใจคุณค่าของดินนี่ไง เพราะฉะนั้นเอก็ไปถามว่าถ้างั้นจะทำยังไงมีคนถามผมเยอะเลยพอรู้เรื่องข่าวนี้ว่าจะจะอยู่ได้ยังไงป้องกันได้ยังไง ผมก็บอกต้องปรับตัว ความสุขมนุษย์อันหนึ่งหรือประสบสุขภาพจิตอันหนึ่งคือ ความการรู้จักปรับตัว นะฮะ นี่การปรับตัวคืออะไรนะมันก็เป็นต้องเป็นองค์รวมไง
ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็
องค์รวมหมายถึงแบบ
องค์รวมแปลว่าอะไรนะ
ทั้งชีวิตทั้งใจหรือว่ารวมถึงอาหารการกินหรือว่าการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ
ใน ตอนที่ผมเรียนจิตบำบัดเนี่ย สิ่งแรกที่ทฤษฎีจิตวิทยารักษาคนไข้คือจิตวิเคราะห์ นะจิตวิเคราะห์จะมาบอกว่าการรักษาคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตจะมีสองอย่างก็คือ ปัญหาเรื่องของสัญชาตญาณที่ถูก ถูกมากไปถูกกระตุ้นมากไปหรือถูกเก็บกดมากไป
ค่ะ
ก็มีสองตัวที่ซิกมันด์ฟรอยด์พูดถึงก็คือสัญชาตญาณทางเพศกับสัญญาณของความก้าวร้าว คือกระตุ้นเรื่องเพศมากไปเช่นมีหนังโป๊หรือพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์ให้ดูว่าไม่ได้ให้ดู เกิดดูขึ้นมา
ค่ะ
หรือมีพูดเรื่องเพศบ่อย
ค่ะ
แล้วกระตุ้นอารมณ์เพศออกมาบ่อย หรือเก็บกดเรื่องเพศมาก ก็จะเกิดปัญหาสุขภาพจิตมากไปน้อยไปฮะ
อะไรที่มากเกินไป น้อยเกินไป ค่ะ
ก็จะว่า over frustration หรือ over gratification และก้าวร้าวคือให้เด็กก้าวร้าวมากไปหรือไม่ก้าวร้าวเลยนะจะต้องกลายเป็นก้าวร้าวเงียบ ก็จะเป็นปัญหาด้านสุขภาพจิตคือมีสองอย่าง หลังจากนั้นก็มีความเชื่อว่าคือฟรอยด์บอกว่านี่คือการรักษาทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้ ก็คือองค์รวม นะฮะก็จะมีส่วนแต่อยู่มีทฤษฎีของแอดเลอร์ลูกศิษย์ของฟรอยด์บอกว่าองค์รวมจริงแล้วมันคือ จะต้องมามองทั้งครอบครัว และมองสังคมด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มองที่เราคนเดียวอะค่ะ
นะฮะ
ต้องมองทั้งครอบครัวแล้วก็สังคมที่เป็นอยู่ด้วย
คือ ครับ เขาจึงเกี่ยวเรื่องของ ทำให้ฟรอยด์กับแอดเลอร์นั้นขัดแย้งมากไงเพราะฟรอยด์จะไม่พูดถึงสังคมเลยทั้งหมดปัญหาอยู่ที่ตัวเอง
อืม
แต่แอดเลอร์พูดถึง social interest ว่าสังคมมีส่วนสำคัญมากเพราะสังคมก็มีเรื่องพี่น้องตั้งแต่ คนโตต้องมีนิสัยแบบนี้คนกลางนิสัยแบบนี้คนเล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าตอนนั้นมีเจ็ดคนเนี่ยส่วนใหญ่เฉลี่ยเจ็ดคน แล้วก็มีเรื่องของปมด้อยนะปมด้อยไม่ใช่อยู่ที่เรื่องอวัยวะเพศอาจจะตัวเตี้ยไปนะไม่ใช่คือถ้าเป็นฟรอยด์จะบอกว่าเป็นอวัยวะเพศเล็ก นะครับแต่เอดเลอร์บอกว่าตัวเล็กหรือ อ่อนแอเนี่ยสภาพอ่อนแอก็มีปมด้อยได้หรือไม่หล่อไม่สวยนะครับก็เกิดทฤษฎีว่า individual psychology หรือจิตวิทยาเอกตบุคคล ก็กลายว่านี่คือรักษาแบบองค์รวมหมด ต่อมาก็มีความเชื่อเอาอย่างรวดเร็วก็คือพฤติกรรมบำบัดบอกว่า ไร้สาระทั้งนั้นเนี่ยไปพูดแต่เรื่องอะไรที่มันเป็นนามธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างสมมติเรามือสั่นใจสั่นนะฮะ จิตวิเคราะห์ต้องบอกว่าต้องวิเคราะห์ไปว่าที่ใจสั่นเนี่ยอาจจะตอนเด็กเกิดจากพ่อผู้เสียงดัง
อืม
แม่เสียงด่าตวาดลั่นทำให้เด็กตกใจประมาทนะครับ หรือ พ่อแม่ชอบพูดแต่อย่า สนใจเรื่องเพศนะห้าม ดูหนังนี้นะห้ามพูดเรื่องเพศนะห้ามไปดูของพ่อนะห้ามดูของแม่นะห้ามจับอย่างนี้นะ เก็บกดเรื่องเพศห้ามพูดเลย นะฮะก็ จะเป็นปัญหา ในด้านใจสั่นตัวสั่นอย่างเงี้ยนะแต่ behavior therapy หรือพฤติกรรมบำบัดบอกไม่ต้องสนใจเลย
อืม
ถ้าตอนนี้ใจสั่นทำไงให้ไม่ใจสั่นถ้ามือสั่นแทนที่จะแก้ว่าเออมือสั่นตอนนั้นจะเกิดจากพ่อด่าที่มือไม่สั่น
ค่ะ
แก้เลยเก่งแล้วก็คลายจนทั้งมือแข็งแรงมือไม่สั่นได้
อืม
ใจสั่นหายใจลึกๆแน่นๆแล้วก็ถอนหายใจยาวๆทั้งหัวใจหนักแน่นได้ ถ้าเสียงสั่นนะฝึกเสียงโอ้ จะได้เสียงหนักแน่นได้
ค่ะ
เพราะถูกหาว่าพฤติกรรมบำบัดนั้นคือรักษาที่ปลายเหตุหรือ symptomatic รักษาในอาการ แต่พฤติกรรมบำบัดมันก็คือองค์รวม
มันก็คือแก้ได้
นะแต่ที่คือเถียงกันเนี่ย
ก็กลายเป็นว่า มีการถกเถียงว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุทำไมไม่ไม่ดูที่ต้นเหตุอย่างเช่นแบบ
ครับไปเหตุ
ถ้าพ่อด่าก็ต้องแบบ
อ่าต้องไปถึงพูดถึงสาเหตุนะ
ค่ะ
แต่นี้ก็มีทฤษฎีที่ผมชอบมากทฤษฎีนี้คือ มาจากของปรัชญาของเยอรมันที่ว่า holistic นะ
อืม
holistic ที่แรกเรียกว่า holistic คือ W H O นะถ้าผู้ชมสนใจนะ
อ๋อค่ะ
W
ดับเบิลยู เอช โอ
H นะ H ฮ่องกงนะ
ค่ะ แล้วก็
O L
ไอ เอส
I S T I C holistic นะฮะแปลว่าองค์รวม แต่ตอนหลังเรียกกันว่า holistic ก็ได้คือตัดตัว W
ก็ไม่มี W ออก
W ฮะ คือองค์รวมแปลว่าชีวิตจะต้อง ทั้งหมดของชีวิตคือ คือเป็นอยู่กับปัจจุบัน นะฮะ
อืม
อะไรต่างๆแล้วก็บีกันเอาขาขวาพูดเท้าซ้ายอะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะ มีอะไรที่เรียกว่า มอง มองอย่างยามองอะไรแล้วแต่เป็นส่วนๆก็พยายามมองไปองค์รวมรักษาแบบองค์รวมคือ Gestalt Therapy
ค่ะ
ซึ่งในหนังสือรักษาโรคประสาทด้วยตัวเองของผมเขียนว่ารวมสมบูรณ์บำบัด
ค่ะ
นะจริงๆคือ รักษาเอ่อ เอ่อเรียกว่าองค์รวมบำบัดนั่นเองแต่ก็ไม่รู้ องค์รวมมันมันความหมายกว้างมากอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตอนนี้ พูดถึงกายและใจ มีคนเยอะแยะที่ว่า รักษาแบบองค์รวมคือกายและใจต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ พวกกายและใจรวมกันแปลว่าเป็นอินทรีย์
อืม
ภาษาจิตวิทยาว่าอินทรีย์นะหรือภาษาอังกฤษว่า organism
อืม
คือกายปราศจากใจไม่ได้ใจปราศจากกายไม่ได้ก็รวมเป็นอินทรีย์
ค่ะ
แต่อินทรีย์กายกับใจรวมกันไม่มีโอกาสมีชีวิต
ค่ะ
ตราบใดที่ไม่มีสิ่งแวดล้อม
อืมก็คือ
ถ้าเราไม่มีน้ำก็อยู่ไม่ได้ไง
ต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย
ฮะเพราะชีวิตจึงเรียกว่ากายใจคืออินทรีย์บวกกับสิ่งแวดล้อม
อืม
นะเพราะฉะนั้น ก็มีคนเถียงต่อนะว่ารักษาทางแพทย์สากลบอกว่ารักษาแบบองค์รวมคือรักษาร่างกายหมดจิตใจบอกรักษาองค์รวมคือจิตใจทั้งหมด แต่จิตใจทั้งหมดเมื่อกี้บอกแล้วคือซิกมันฟรอยด์ก็เน้นเรื่องเพศกับก้าวร้าวนั่นก็เน้นเรื่องของเอกตบุคคล
ค่ะ ค่ะ
เน้นคือเรื่องของพฤติกรรมที่มองเห็นอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นคือองค์รวมบอกว่าเราต้องมองภาพรวมนะฮะ ก็ไม่รู้อะไรคือองค์รวม
อืม
เพราะฉะนั้นในองค์รวมจริงแล้วคนเข้าใจผิดว่ารักษาแบบองค์รวมนะฮะ องค์รวมไม่ใช่อยู่ที่กายกับใจ
อืม
ยังมีรวมทั้งสังคม
ค่ะ
นะฮะสังคมบอกว่าต้องมีเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
แล้วสังคมในที่นี้เมื่อว่าเพื่อนมนุษย์ที่มีชีวิตนะฮะที่เป็นเพื่อนมนุษย์กันกับมีชีวิตที่ตอบสนองเราไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่องเช่นสัตว์กับต้นไม้
อืม
แล้วก็ยังมีแวดล้อมสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะฮะแวดล้อมคืออย่างเนี้ยดินน้ำลมไฟเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตเราหมดเลย
อืม สภาพอากาศเหมือน
ทั้งทั้งที่แค่ไม่มีชีวิตนะ
ไม่มีชีวิตแต่ว่ามีอิทธิพลต่อตัวเรา
ตัวเรามากทั้งอารมณ์ความคิดเราแปรปรวนได้หมด
อืมมัน
แล้วองค์รวมจากอินทรีย์มาสังคมคือพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วแต่นะเพื่อนฝูงนะยังไม่พอแล้วแวดล้อมคือคล้ายๆภูมิอากาศบรรยากาศหรือกระทั่งดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
ไม้เมยธาตุเหล็กแล้วแต่ ยังไม่ใช่องค์รวมอีก
ค่ะ
ต้องกว้างไปถึงจักรวาล
นี่คือจะไปดูแลจักรวาลได้ไงคะอาจารย์
ก็คือเราอยู่ในจักรวาลไง เพราะนั้นจึงเรียกว่าถ้าจะแก้เรื่องของป้องกันเรื่องไอ้ภัยพิบัติที่รุนแรงสุดเนี่ยเราต้องกลับมาสู่จักรวาลจักรวาลนี้แปลกมากพวก มันมี เขาค้นพบมานักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบมามีหนึ่งร้อยล้านล้านล้านดวง
ค่ะ
เพราะนั้นจักรวาลกาแล็กซี่นี่คือทั้งหมดจักรวาลนี่คือหนึ่งร้อยล้านล้านดวง
ค่ะ
โลกนี้นิดเดียวนั่นเอง
อืม
แล้วก็เผอิญอะไรอย่างนี้
อืม
ในเซลล์ร่างกายเราทั้งหมดประกอบด้วยเซลล์หนึ่งร้อยล้านล้านล้านเซลล์
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงมองว่าถ้าจะรักษาแบบองค์รวมคือเข้ามาสู่ร่างกายเราเหมือนที่ว่านั่งทางในหรือนั่งฝึกสมาธิหรือนั่งวิปัสสนา มอง จิตอยู่ร่างกายเราเราจะเห็นว่าจักรวาลทั้งหมดอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ
ร่างกายเราทั้งหมดอยู่ในจักรวาลคือเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในช่วงหน้าจะสอบถามอาจารย์ต่อนะคะ ว่าแล้วเราควรจะเริ่มดูแลสุขภาพชีวิตของตัวเองเนี่ย แบบองค์รวมเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ